ไอแย่งกงมวยลาปีโอ้ยภาษามา สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ติดตามช่องน้องแป้งเชียงตุงทุกๆคนนะคะ ตอนนี้เนี่ยน้องแป้งจะมานำเสนอเมนูอย่างหนึ่งนะคะ ตอนนี้เนี่ยน้องแป้งมีปลา ตัวหนึ่ง อ่ะ เรามาดูกันเลยว่าคุณนายของเราเนี่ยอยู่ในห้องครัวนะคะ วันนี้เนี่ยน้องแป้งไม่ได้พาทุกคนไปหนองหรือว่ายังไม่ได้พาไปสวนนะคะ แต่ว่าอ่าวันนี้ตอนนี้ก็เพิ่งจะได้ตอนเที่ยงเองนะคะอืมเปิดคลิปสายจังเลยนะคะอ่ะเข้ามาในห้องครัวนางแปงจ้า ตื้อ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  สวัสดีครับ คุณนายทำเอียงอยู่เจ้าเป็นอย่างวันนี้สวยงามแต่เสื้อสีชมพูโอ้โหหวานมาก หอม
ปลา
น้ำพริกปลา อันนี้คืออีอย่างนี้
โคมา
อันนี้คือคั่วมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกสดแล้วก็ทั้งหอมขาวหอมแดงนั่นเองกระเทียมเนาะแล้วก็ อันนี้คือปลานี่ก็คือต้มมาแล้วนะจ๊ะพี่น้องดูดิ อือหือเนื้อปลาเน้นๆต้มมาแล้วนะคะ มาดูสูตรของคุณนายแล้วจ้าวันนี้จะนำเสนอแบบ ให้ยั่วไปเลยนะคะนี่อ่าขั้นตอนต่อไป เออน้องแมวจ้า หนูจะร้องทำไม ร้องทำไมจ้า เออไปแล้ว เจ้าจะร้องทำไม เออตอบเหรอนี่คือเป็นคำตอบที่ดีของเจ้าเลยนะ ไปละ เดี๋ยวน้องแป้งนี่นะคะ ตำตำตำข้างล่างในห้องครัวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะแบบอันนี้เชยกันไปขึ้นมาตำบนดัดฟ้านี่นะคะอันดับแรกเนี่ยตำเลยซีรีส์ของน้องแป้งวันนี้ เป็นแม่ครัวจ้า แล้วก็อันดับแรกเนี่ยใส่เกลือลงไปก่อนโอ้ตายแล้วอันนี้ชูรสแม่เอ้ย นิดเดียวพอแล้วก็ เกลือเนี่ยใส่ไปเลยช้อนตัวตัว ตำก่อน คือแบบตำตำในห้องครัวแบบมัน ไม่ได้ฟิลอะนะเออว่าไปอย่างหนึ่ง เอ้ยมันสนุกอะ หอมมากเลย เดี๋ยว ปลาเราเนี่ย ยังไม่ได้เลือกจ้ะเอาก้างมันออกก่อน โอ้โหเนื้อปลา ใช้ต้องมันต้องคือต้องใช้มือนะคะดูดิ อืมน้ำพริกปลาสดน้องแป้งจ้า โอ้โหแต่มันยังร้อนอยู่เลยอะ คือแบบต้องเอาก้างเนี่ยออกหมดหมดออกออกให้หมดนะคะแล้วก็ออก ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยว ขอทำแป๊บนึงนะแล้วมาดูหน้าตาน้ำพริกปลากันก่อนนะเจ้า อืมได้อยู่ ยั่ว น้ำพริกปลานิลจ้ะแม่ เฮ้ยคำนี้เจ้าได้แต่ใดมา โอ้เกือบแล้ว อุ้ย โอ้โหเนื้อปลา เดี๋ยวขอทำแป๊บนึง อันนี้นะคะปลาน้องแม่ก็เลือกมาแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้ใส่เกลือไปแล้วเนาะ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะถั่วเน่าผงเจ้าเสน่ห์ค่ะ คือหลักๆเนี่ยคนที่นี่เนี่ยต้องกินอยู่แล้วถั่วเน่านี่นะคะใส่หลายแซ่บหลายเด้อเพราะว่ามันเป็น เออมันเป็นสูตรของคนที่นี่อยู่แล้วอะ ตามไปก่อน เอ้ยตามไปผสมกันเลยเนื้อปลาใส่จ้านี่ อือหือ ตำจ้ะ โอ้ยเนื้อปลาทำไมทำไมมันเน้นเนื้อปลามากเลยอ่ะ แม่แต่ว่าไม่มีช้อนเลย เน่าน้อยไป เพิ่มอีก ใส่ใส่ มาดูในครกของเราก่อน ดูในครกของเราดิ มีแต่เนื้อปลา อือฮะ โอ้เนื้อปลาเน้นมาก เออน้ำพริกเนี่ยสามารถเอาอะไรนะคะใบบัวบวกมาจิ้มด้วยแล้วก็เออผักคาวตองอ่ะอร่อยอร่อยนะคะแล้วก็มีทั้งเอ่ออะไรนะคะยอดถั่วลันเตาเออผักอะไรก็ได้นะคะที่เป็นผักสดๆอ่ะสามารถเอามาจิ้มกินโอ้สุดยอดฟินมากนะคะน้ำพริกอันเนี้ย สามารถเอาไปทำตามดูได้นะคะง่ายมากเลย อุ้ยหอมเนื้อปลามากเลยอ่ะ สะเทือนทั้งเมืองเลย ได้แล้วเดี๋ยวชิมดูก่อนชิมตรงครกนี่แหละ อืม หวาน อร่อย คือแบบไม่ใช่ว่า ออกรสหวานนะคะหมายความว่าอร่อยอ่ะ โอ้โหย อร่อย แรมแรมแรม อร่อยมาก โอ้ยไปคลุกข้าวกินได้เลยเนี่ย เมนูเมนูเดียวก็กินได้แล้วอะ แรมแรมแรม โอเคมาดูหน้าตาน้ำพริกของน้องแป้งเชียงตุงกันนะคะเนี่ย ก็คือนะคะน้องแป้งนะคะก็ ผสมน้ำแล้วก็จะมีผักชีน้ำหรือว่าผักชีอะไรหน่อยๆนะคะก็ใส่ลงไปเนาะแล้วก็จะกินได้สองรูปแบบนะคะน้ำพริกปลาเนี่ยสามารถกินแบบนี้ก็ได้นะคะที่ไม่ผสมน้ำเนาะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็เราสามารถเอาผักเนี่ยจิ้มกินได้นะคะแต่ว่าวันเนี้ยน้องแป้งมียอดถั่วลันเตานะเจ๊เนี่ยยอดถั่วลันเตานี่คือแบบ ถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ย จะคือแบบ ยอดมันเนี่ยจะสวยงามมากๆนะคะน้องแป้งก็จะมาจิ้มกินแบบนี้ค่ะ กินกับข้าวนะคะ อืม ฟิน อร่อย อืม หอมเนื้อปลาแล้วก็เอากากหมูเนี่ย จิ้มกินได้ อืม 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 อืมอันนี้ก็สามารถเอาแบบจิ้มกับข้าวเหนียวนี่คือแบบฟิน กินดูอีกคำหนึ่งก่อน อือ จิ้มดู ยั่ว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 จ้าพี่น้อง อืม อืม อร่อย จากมือเล็กๆ อืม อันนี้ก็จะเป็นพริกสดนะคะแล้วก็เกลือชูรสหน่อยๆแล้วก็กระเทียมนะคะเราจะตำค่ะ จะทำอีกหนึ่งเมนูนะคะคุณนาย ขออันตำหน่อยค่ะ ตำ เราจะทำปลาอบด้วยจ้านี่เมนูวันนี้นะคะ สามารถเอาทำตามเป็นเมนูในร้านได้เลยนะคะเนี่ย แค่สองอย่างนะคะ ถ้ามีพริกแห้งก็ใส่ได้นะคะเนี่ยเราใช้แค่กระเทียมกับพริกสดเท่านั้น มาดูปลาของเราก่อนจะมีอยู่แค่สองตัวเมื่อกี้เราทำน้ำพริกไปแล้วตัวหนึ่งนะคะปลาสามตัวนะคะเนี่ยเราจะเล่ตรงท้องมันอย่างนี้ออกมานะคะแล้วก็จะเอาน้ำพริกเนี่ยโรยตรงนี้แล้วก็ทอดน้ำมันได้เลยค่ะรับรองความแซ่บนะคะเนี่ย ดูปลาของเรา ตำน้ำพริกมาแค่นี้จ้ะ อันนี้ก็เป็นสามารถเป็นกับข้าวของเราได้แล้วนะ เรียบร้อยตัวหนึ่ง อือหือคุณนายให้ดูทางหัวหน่อยดิ <laughs> ตัวมันน้อยไปนะถ้าตัวใหญ่มันก็จะสวยกว่านี้ อีกตัวหนึ่ง เอาน้ำพริกใส่ในท้องปลา นะคะแล้วก็ อันนี้คือแบบได้รสชาติมากๆนะคะเนี่ย นี่ปะ ใช้ตอกนะคะเพราะว่าที่นี่ยังแบบว่าเออ เทคนิคแบบการอยู่การกินก็โบราณแท้ๆนะเจ้า เรียบร้อย ลงหม้อได้เลยจ้ะ
อืมจังต้องแมงไหว
อ๋อ ลง ว้าว ใส่ใส่เตาฟืน นะคะ หลังจากวันนี้นะคะน้องแป้งเนาะก็ได้ทำได้นำเสนอไปหนึ่งเมนูแล้วนะคะนั่นก็คือเอ่อน้ำพริกปลานิลใช่ไหมคะเมื่อตอนเช้าเนี่ยก็ได้กินกับข้าวไปแล้วนะคะแต่ว่าตอนเย็นนี้เนี่ยน้องแป้งรู้สึกว่าอยากจะกินอะไรที่มันแซ่บแล้วก็มันซาใจมากๆนะคะก็เลยจะมาทำกินหม่าล่านะคะแต่ว่าน้องแป้งจะเอาเส้นขนมจีนเอ่อ อะไรนะคะเส้นอันเนี้ย ขนมเส้นอันเนี้ยใส่นะคะซึ่งมันก็จะเป็นเหมือนเขาขายที่ริมหนองตุงอ่ะมันก็เขาเรียกว่าที่ว่าหมี่โออ่ะเออเนาะก็ทำใต้เขาก็เป็นห้องหมี่โอเออห้องจอมอันเป็นขายนั่นน่ะเนาะเออแต่ว่าเมื่อไหร่เขามีผัก หรือภาษาไทยใหญ่ก็มาด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้น้องแป้งก็มียอดถั่วลันเตานั่นเองนะคะแต่ว่าตอนนี้คุณนายก็เป็นผู้ช่วยอยู่นะคะกำลังจะคั่วนะคะตั้งหม้อเดี๋ยวน้องแป้งก็จะใช้หม้อนี้แหละ แล้วก็จะมาใช้สูตรอันนี้นะคะหม่าล่าเผ็ดมากวิ่งหิวแล้วว่าอยากกินเนี่ย
เอาคนนั้นน่ะ
อือคืออะไรนะน่ะ ใช้ของหอมใช่ป่ะ แล้วก็ใส่อะไรลงไปอ่ะแต่ว่าเราจะมาใส่หม่าล่าเนี่ยแหละ
ปีอาปีอาไป
เปียก หนึ่งสองสามโอ้ปิดปิดไฟแล้ว
ใส่นั่นคือน้อย
โอ้ไม่ใช่เขามีถงกันหรอปกติมันมีสองถงกันนะ
ทุกวันแล้วกัน
เออมี
ใส่ทางไฟ
เปิดไฟใช่ไหมเปิดไฟ อ่ะเปิดเลยแล้วก็ใส่ของเผ็ดๆมาล่า
ไม่กิน
มีอะไร ใส่ไปเลยหนึ่งครึ่งโอ้โหน้ำมัน
เออถงมันย่อยอย่างนั้นไงไร
ทั้งหมดเลยไหมเนี่ย
ไรแล้วมันนั่นน่ะมันเข้มหน่อยดิสแล้ว
เข้มนะใช่ปะเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูอีกทีหนึ่ง อือหือ คือแบบครบสุดเลยอะเพราะว่า แล้วก็มันจะมีผงหม่าล่านั่นนะแม่เออเอาใส่เลยเนี่ย นี่เป็นผงที่แบบว่ามันซ่าซ่าในปากเรา
ไรกันนะมีใส่น้ำ
มันแซ่บอร่อยดี
ขึ้น
พอมันร้อนมาใช่ป่ะน้องแป้งก็จะเอาหมูลงเลยแล้วก็ เอาผักลงเลยนะคะดูผักของเราจ้าดูดิ
ใส่เกลือไว้
ใส่เกลือเลยโอ้ไม่ไปใส่น้ำโอ้เค็มเค็มเค็มใส่ผงอันนี้อย่าไปใส่เอานั่นเจียมเจียม เนี่ยก็มีหมูสามชั้นแล้วก็ผักกาดยอดถั่วลันเตา นี่ก็ผักอะไรเนี่ยเออผักแนวเนาะแล้วก็ใส่กรอกลูกชิ้นแค่นี้ค่ะง่ายๆเพราะว่าหาอะไรที่มันได้ตามบ้านเนี่ยอันนี้ก็ใส่เดี๋ยว รากผักชีใส่เลยไป โอ้ยอยากกินแล้วว่ารอให้น้ำเดือดก็ได้กินแล้วนะ คุณนายดูดิเป็นตาแซ่บแท้ แต่ที่น้องไม่ชอบอะคือแบบขนมจีนนี่แหละ ใส่แล้วมันจะเหนียวนุ่ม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 นิ่ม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  ไอ้แย่งกงมวยลาปีโอ้ยภาษามา คือหอมมามากมากแล้วค่ะ ดูน้ำก่อนดิ คุณนายใส่อะไรอ่ะ
กินตั้งหลงก็ใส่อันนี้ตั้งก็เลย
คืออันนี้ แม่ใส่เส้นอันนี้ก่อนเนี่ยเพราะว่ามันอืดช้า มันสุกช้ากว่าอันนี้คือเส้นขนมจีนที่น้องแม่ชอบ ใส่เยอะๆเลยเนาะเพราะว่าเราจะกินหลายคนอุ้ยน้ำลายไหลแล้วอะ
ไปก่อนนะ
อุ้ยใส่ใส่ให้หมดเลย คือซีรีส์ของน้องแป้งวันนี้เนี่ยไม่ได้ออกไปไหนนะแล้วก็แต่ว่า
ใส่ซอยเอา
ขอมาทำซีรีส์
ใส่เข้า
รายการโอ๊ยลืมไปต้องใส่หมูจ้ะ ไม่ คือแบบก็จะเป็น เอ่อ คิดถึงริมหนองตุงอ่ะอืมวาซัน จะได้กินของถูกใจนี่คือแบบนางแปลงนาบานนะหน้าบานอย่างกับกระด้งเลยค่ะดู คุณนาย อร่อยหรือยัง
ใส่เนี่ย
อ่ะใส่ก็ได้อร่อยมาก นั่งลองกินก่อน
กินไอ
กินกินกินอายมันแบบกลิ่นมันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใส่ผักแล้วก็ตักกินได้เลยขอถ้วยถ้วยใหญ่ๆเลย รอก่อนนะคะ เดี๋ยว รอให้สุกมาแป๊บนึง วิ่งเร่งสปีดไฟดีกว่าปื๊ด รอแป๊บนึง หอมมากเลยคือน้องแป้งนะคะก็เอาผักลงไปแล้วแหละเนี่ย มีทั้งยอดอะไรทุกอย่างเลยแต่ว่าตอนนี้จะมากินยั่วทุกคนนะคะดูก่อนดูหน้าตาก่อนดีน่ากินมากเดี๋ยวเบิกเบิกเบิกใกล้ๆเนี่ยเด้อ อืมยั่วจ้าแม่จ๋า ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอออันนี้ลดไฟไฟนิดนึงแต่ว่าต้องกินตอนแบบว่าเออมันร้อนนิดหนึ่งอะไรประมาณนี้ อร่อยอุ้ยน่ากิน
เขาเซียนอะไรด้วยกัน
พอเสร็จแล้ว โอ้ยาวจังเลยล่ะ
ถ้วย
อุ้ย อืมได้ปะเนี่ยเปิดไฟอีกรอบ อืม อุ้ยหลุด ขอชิมเส้นให้ดู อืม หวานอร่อย อืม อืม คือจะบอกเลยว่า กินแก้มือที่น้องโคกหนองนาคือตอนนั้นอะ ฝนไล่เรามาใช่ป่ะเราก็คือกินไม่สะดวกอะก็เลยคือแบบ ไม่ได้กินเต็มที่อะแต่ว่าวันนี้ก็เลยมาแก้มือจ้า อืม ทึกใจข่อยเด้ อืมคือคือเส้นอร่อยมากอะมันไม่ชอบกินเส้นอะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นอะไรก็ชอบกินอะ โอ้ย ยืดเลยยืดเลยยาวเลย โอ้โหหมูก็กิน ขอกินขอกินขอกินที่แบบมีผักหายเลยนะ <laughs> หมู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  หมูต้องเป็นเป็นแบบว่าเออหมูแบบไหนก็ได้นะ ลูกชิ้นลูกชิ้น ตักยากจัง ร้อนปากจังเลยร้อนฟัน กินกับน้องแป้งค่ะ อืม แต่มันไม่ได้เผ็ดนะแต่มันก็ซ่าในปากอะ หาอะไรที่แบบมันซ่า อืม อืม อร่อย จิ้นหมูจิ้นหมู ไม่แน่ใจสุกยัง อืม ยังไม่ค่อยสุก ขอกินมาเถอะ แต่ว่ากินเส้นไปก่อน อืม อร่อยมาก เน้นผักเน้นผัก อืม เส้นอร่อยมากนะคุณนายเนาะ
อืม หวานเหลืองจะสั่นนะ มันเหนียวมันเหนียวมาก
อืม แย่งกันกินสองคนค่ะ อืม ผักหมด ใช้ผักต่อ ดูปากดิแดงหมดแล้วอะ โอ้โหอันนี้มันแดงสีปากหรือว่ามันแดงอะไรเนี่ย ว้าใส่ลงไปอีก ว้า กินต่อจ้ะยั่วยั่วยั่ว อืม
ปลา
ปลาปลาอบ <laughs> ปลาอย่างนี้เนาะน้ำพริกปลากับปลาอบของเรายังไม่หมดนะเนี่ยดูเกะดูก่อนกันไกรตัดเลย
เอากินตัดก่อนผมตัดน้ำลาย
อืม อะไรนะ อือหือว้าว
โอ้ อร่อยอร่อยอร่อยหวานเต๊ะหวานเต๊ะ
วันเต้วันเต้นี่ก็สุดปลาอบของเรานะคะนี่คือแบบง่ายที่สุดเลย อืมเวลาอยู่ป่าก็สามารถทำกินได้นะคะเนี่ยดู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  โอ้โห
โอ้กินกับข้าวหวาน
ก็กดไลค์กดแชร์เลย
นั่นไง กุดได้ กุดแช่
กินข้าวนะคะคือส่วนน้องแป้งเนี่ยก็จะกินอันนี้นะคะแล้วก็เอาผักใส่จ้ะ เอาไปผักใส่อีกอีกนะคะคือแบบกินกินกินคือแบบยังไม่อิ่มอะดูดูดู ใส่ลงไปอย่างกับแกงผักเลย อือหือยั่วจังเลยเธอ โอ้โหลงไปเลยจ้ะคือหมูนี่อยู่อยู่ข้างล่างนะคะ โอ้โห ทำตามได้เด้อพี่น้องเด้อ น่ากินมากนะคะ คือสำหรับวันนี้เนี่ยก็น้องแป้งนะคะมีทั้งซีรีส์ทำน้ำพริกที่นำเสนอน้ำพริกปลานิลนั่นเองเนาะแล้วก็พอได้เห็นน้ำพริกปลานิลแล้วก็ยังได้เห็นสูตรปลาอบของน้องแป้งที่ชอบทำมากๆนะคะก็ ก็ แล้วก็ได้มาทำกินอะไรนะคะที่เรียกว่าหมี่โอเนี่ยนี่นะคะก็คิดถึงริมหนองตุงนะคะหากใครชอบหรือว่ายังไงอยากจะทำตามกินเหมือนน้องแป้งก็ทำตามได้นะคะง่ายๆนะคะซีรีส์น้องแป้งอยู่บ้านวันนี้ก็หากใครชอบก็ฝากเป็นกำลังใจขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะคะแล้วน้องแป้งจะมากดหัวใจให้ค่ะแล้วเจอกัน อี พี ใหม่นะคะลำลาไปก่อนขอไปกินก่อนนะคะยังไม่อิ่มจ้าบ๊ายบาย